พี่น้อง ไปเบิ่งครับ ติดยาวมากครับ มีรถเสียอยู่ตอนนั้นสิขึ้นสะพานนะครับ รถเสียนะครับ มันก็เลยไปชิดข้างหนึ่ง ก็เลยเฮ็ดให้เบียดไปเลยครับ การชะลอรถก็เลยช้าลงนะ บัดนี้รถบรรทุก เวลามันขึ้นนะครับ มันก็ต้องได้แงะหัวเข้าไปทางในนะครับ กลายเป็นว่าติดยาวแล้วครับ นี่ก็ทางขึ้นไปทางบางนานะครับ พระราม 2 ไปบางนานะครับ มอเตอร์เวย์นะครับ ถนนมอเตอร์เวย์ โอ้ย เมื่อยอยู่เด้อครับ คันเป็นจังซี่ บ่หมาน บ่หมาน นี่ครับ ติดคักติดแน่ อ่ะ สู้ๆ พี่ ผมกะหวิดมาคือกันครับ มันมีรถเสียนะครับ บ่แม่นอุบัติเหตุหยังดอก รถเสียไปเสียหม่องถอนตอพอดีนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยค้ำไว้นะครับ อีกเลนหนึ่งมันปิดเข้าไป บัดนี้เฮ็ดให้รถมันชะลอโตนะครับ ออกโตบ่ได้นะครับ ที่จริงมันก็เหลืออยู่สองสามเลนครับ แต่ว่าเลนที่มันเพิ่นเสียน่ะมันปิดนะครับ เฮ็ดให้รถซุมอื่นเพิ่นงอกเข้าเลนใน ก็เลยกลายเป็นรถติดยาวนะครับ ป่านนี้บ่ทันได้หลุดอยู่พี่น้องเอ้ย สิบ่ฮอดพระราม 2 มาบ่ โอ้ ยาวมากนะครับผม ถนนกาญจนานะครับ เส้นสะพานกาญจนาสูงนะครับ เส้นสูงตัวนี้ครับผม มาเบิ่งพี่น้อง อันนี้เฮาเอาเครื่องมาจากกันพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเครื่องมาจากทวินทวงศ์คือเก่านะครับ ผิดแผนนะครับ ก็คือก็โดรนมันสูงครับ มันสูงโพดนะครับ เข้าหลังคาบ่ได้ ก็เลยต้องเอาตัวนี้ไปอันพู้นเลย เอาไปลงอันพุทธมณฑลสาย 1 ไปเลยครับ ผมจับ GPS ดูนะครับว่าสิลัดไปนะพี่น้อง ลัดบ่ได้ครับ แดงเต็มเลย บ่แม่นแดงหยังดอก มันรถติดคักโพด คันผ่ากลางเมืองไปซอดอันพุ้นเลยนะ ผมก็เลยขึ้นมอเตอร์เวย์ดีกว่า อ้อมไปลงพระราม 2 เอกชัยพุ้นล่ะครับ แล้วก็ไปทางพุ้นล่ะ จะไปลงแถวบางแคสาย 1 นะครับ สาย 1 แล้วก็จากนั้นวนมาเอาเครื่องอยู่บางบอนต่อนะครับผม บ่ทันได้ปานใดครับ ตอนนี้ชะลอตัวแล้วนะครับ จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มอเตอร์เวย์บ่แน่บ่นอนนะครับเนาะ บางมื้อติดคักติดแน่นะครับ บางมื้อกะหลวมนะครับ บ่ติดปานใด อ่ะ สู้ๆ ไปนำกันครับ สำหรับคนขับรถบรรทุกครับ ผู้ใดกะมีภาระเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เราสู้ๆ นะครับผม อ่ะ เดินทางปลอดภัยทุกคนครับ